คาถาบูชาพระแม่คงคา นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โอม อัคคีคงคานัง วาโยอาโปธรณี นะมะ พะทะ ทุติยัมปิ อัคคีคงคานัง วาโยอาโปธรณี นะมะ พะทะ ตติยัมปิ อัคคีคงคานัง วาโยอาโปธรณี นะมะ พะทะ